สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีพิจิก แล้วก็ชาวราศีกรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การดูดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในโหมด Love Story การตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีค่ะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ กวางจะนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากการนับแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะยังไงให้เพื่อนๆนะคะ อ่านข้อมูลใต้คลิปนี้นะ การนับแบบตะวันตกนะคะ กวางจะเอาไปอยู่ในโหมดมูนะคะของการดูดวงความรักแบบรายเดือนนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ การนับแบบโหราศาสตร์ไทยจะเป็นนิยายความรักนะคะ เป็นพลังงานบวกๆให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องของปัญหากันนะคะ การแก้ปัญหาในความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะเออของคนธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้ใครที่กำลังจมนะคะ กับความรู้สึกเก่าๆนะคะ หรือเป็นความรู้สึกที่คุณ เป็นพลังแห่งการสูญเสียนะ มันอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นนะคะ ได้นานแล้วนะ และสิ่งนั้นนะคะ ก็เป็นสิ่งที่คุณฝังใจเอาไว้นะคะ ด้วยการกระทำของคนที่เป็นคู่กรรมนะคะ แต่บอกเลยนะคะ การวนเวียนนะกับการที่คุณไปไปกับกลับกับใครสักคนนะคะ โดยที่คุณไม่ได้ความชัดเจนอะไรนะคะ ให้เรานะคะต้องมองความจริงให้ออกก่อนนะอย่าใช้ความรู้สึกทั้งหมดของเรานะคะ เป็นตัวตัดสินนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ความรู้สึกทั้งหมดนะคะ ในการมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้น สุดท้ายแล้วเราจะเข้าข้างตัวเอง แบบนี้เขาเรียกว่าการรักใครสักคนแบบตาบอดโดยที่เราไม่มองเห็นความจริงนะคะ มันจะทำให้เรานั้นนะคะ เข้าไปรักเขามากกว่าที่เรานั้นอาจจะลืมรักตัวเองก็ได้นะ คนธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวมีคู่แท้เข้ามาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้นะคะ คนธาตุน้ำนะคะ คุณค่อนข้างเปราะบางนะคะ ในเรื่องของความรักกับคนที่เพิ่งจากคุณไปหรือคนที่เดินจากคุณไปเห็นไหม ตำแหน่งของเขาได้เป็นไพ่แปดถ้วยเข้ามาหรือไม่ก็ตัวคุณนั่นแหละนะธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคุณเป็นฝ่ายเลือกนะคะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์หนึ่งเองนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้เสียสละนะคะทั้งๆที่ความรู้สึกของคุณอาจจะยังรู้สึกว่ารักเขาแต่ตัวคุณนั้นใช้ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ คุณมองสถานการณ์โดยรอบนะคะการที่คุณอยู่จุดนั้นในจุดที่คุณไม่ชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นั้นที่เขาไม่ให้สถานะกับเรามันเท่ากับว่าคุณนั้นทำร้ายตัวเองนะคะ คุณกำลังปลดปล่อยและเยียวยาตัวเองนะธาตุน้ำเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะลูปพลังงานตรงนี้บางคนก็ผ่านมาได้แล้วนะกวางมองว่าบางคนนะคะ สามารถนะคะที่จะคลายความเจ็บปวดจากความรักครั้งนั้นได้แล้วนะหรือถ้าใครกำลังเกิดขึ้นนะอยู่ตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะคะเดี๋ยวมันก็เลือนลางหายไปตราบใดที่คุณนั้นนะคะได้เข้าไปเจอกับรักแท้กับคนที่ใช่นะกับคนที่เป็นเนื้อคู่คุณจริงๆอ่ะเดี๋ยวพอคุณหวนกลับมาคิดใหม่นะคะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้นะคะคุณจะรู้สึกว่าสิ่งตรงนี้นะคะมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่เข้ามาสอนบทเรียนกับเราถ้าสมมติเขาไม่ทิ้งเราในวันนั้นเราก็คงไม่ได้เจอกับรักแท้ในวันนี้ก็ได้หรือคนที่ใช่นะคะเนื้อคู่ของคุณนะคะอาจจะกำลังเดินทางมาหาคุณในอนาคตก็ได้ให้เชื่อมั่นตัวเองนะธาตุน้ำว่าคุณจะผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะไม่มีใครอะไรอาวรณ์นะคะกับการที่เราสูญเสียนะความรู้สึกไปชั่วชีวิตหรอกเชื่อกวางสิ คุณแค่กำลังผ่านมันไปแค่นั้นเองนะคะเราแค่อยู่กับปัจจุบันนะเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะเรื่องในวันนี้มันจะกลายเป็นอดีตที่สอนใจคุณเองนั่นแหละค่ะโอเคนะบางคนก็มีคู่เดินเข้ามาแล้วนะอาจจะเพิ่งเริ่มเริ่มต้นคุยกันนะคะบางคนนะมีนพิจิกกรกฎคุณได้เป็นคู่ชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะหรือว่าคนทำงานนะคะข้าราชการนะคะคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะหรือว่าคนนี้เขาอาจจะมีความอินเตอร์ก็ได้นะอาจจะเป็นเชื้อสายเดียวกันคนไทยนี่แหละแต่เขาจะเป็นคนที่มีความอินเตอร์ในตัวเองนะคะใช่ค่ะโชคชะตานะคะ ทำให้คุณสองคนได้เจอกัน แล้วดวงชะตานะคะทำให้คุณสองคนกับอีกฝากฝั่งหนึ่งได้พลัดพรากกันนะทำให้คุณได้เจอบทเรียนมากมายหลายรสชาติของความรักถ้าคุณไม่เจอความเสียใจมาก่อนนะมีนพิจิกกรกฎคุณคงไม่เจอนะคะเนื้อคู่ของคุณในวันนี้หรอกให้คิดซะว่าอย่างนี้นะคะบางทีการที่เราไปเสียใจนะคะจากประสบการณ์ตรงนั้นบางทีมันเป็นแรงผลักนะแรงผลักทำให้เราเจอนะคะคนคนหนึ่งอะนะคะที่สามารถปลดปล่อยเราจากความรักในอดีตได้นะธาตุน้ำนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วนะคะบางคนอาจจะยังแบบว่า ผ่านได้มาครึ่งทางแล้วอะนะธาตุน้ำบางคนนะผ่านได้มาครึ่งทางแล้วนะคะเพราะมีอีกคนเข้ามาคุยด้วยนะคะหรือว่าคุณได้ตัดสินใจนะคะเลือก ความรักใหม่ๆที่เข้ามาที่สามารถชัดเจนกับคุณได้นะถามว่าไอ้ปมฝังใจที่คุณฝังฝังใจในอดีตธาตุน้ำมันก็ยังมีรู้สึกแปลกๆอยู่นะคะแต่มันกำลังจะผ่านช่วงนี้ไปให้คุณอดทนอดกลั้นเอาไว้ฝึกปล่อยวางนะคะแล้วมองว่าอดีตมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วให้คุณอยู่กับปัจจุบันนะคะอยู่กับความรักที่มันจับต้องได้นะ ที่ผ่านมานะคะ มีนพิจิกกรกฎเนี่ยคุณจะอยู่กับความรักที่จมดิ่งลงไปอะนะไม่รู้ทำไมว่าคุณต้องรอคนในอดีตอยู่เสมอนะจะต้องรอคนคนนี้อยู่เสมอนะคะแม้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาคนท่านน้ำบางคนก็ยังลืมอดีตไม่ได้ อืมไม่ใช่หรอกมันไม่มีใครลืมอดีตได้นะคะแต่เพียงแค่ว่าไอ้สิ่งที่เราจำใน memory เอาไว้อะถ้าเรานึกขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วเราไม่รู้สึกมันอะอันนั้นอะคือถูกต้องแล้วคือคุณตัดใจจากคนเก่าได้แล้วนะคะแล้วตอนนี้คุณกำลังจะเริ่มดีขึ้นนะเพราะว่าคุณเจอคู่แท้รักแท้นะคนคุยของคุณที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณปัจจุบันนี้ไงเพียงแค่ว่าคุณยังไม่เปิดใจยอมรับเขาเต็มที่เพราะอดีตของคุณมันเจ็บช้ำเหลือเกินนั่นทำให้คุณรู้สึกลังเลค่ะเห็นไหมยังเป็นเด็กถือเหรียญอยู่เลยแต่คุณตัดสินใจเลือกที่จะไปต่อกับเขานะแต่ถามว่าเด็กถือเหรียญเนี่ยมีความลังเลไหมยังมีความไม่มั่นใจค่ะเพราะว่ายังเป็นเด็กถือเหรียญไงแต่คือตัดสินใจที่จะอุ้มสิ่งหนึ่งไว้แล้วตัดสินใจที่จะคบคบคนคนนี้แล้วนะคะแต่เราก็ยังนะเพิ่งจะเริ่มไต่เต้าใหม่เป็นการเริ่มต้นความรักใหม่ทุกอย่างมันเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะที่มันก็มีบ้างนะคะที่คุณยังจะรู้สึกสับสนกับคนใหม่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย จะสามารถเติบโตนะคะกลายเป็นอัศวินเหรียญได้ไหมเห็นเด็กเหรียญไหมตอนนี้คุณไปต่อกับคนปัจจุบันนี้เห็นเด็กเหรียญไหมนะคะคุณกำลังเจริญเติบโตนะคะจากการที่คุณศึกษาดูใจกันกับการที่คุณนั้นคบคบกันเรียนรู้ข้อบกพร่องของกันและกันนะคะในจุดดีนะคะแล้วก็จุดเสียนะคะและตรงนี้แหละนะคะจะค่อยๆเติบโตไปอย่างช้าๆและมั่นคงเป็นอัศวินถือเหรียญไปได้นะคะ โอเคนะมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คุณเก๊ๆกังๆอยู่คนธาตุน้ำคุณกลัวนะคะกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคะ เออบางคนเจออดีตกับความสัมพันธ์ที่ โดนหลอกให้รักนะธาตุน้ำบางคนไปเจอในความสัมพันธ์แบบซ้อนนะคะหรือคุณอาจจะไปจับได้นะคะว่าคน ที่เราเคยรักเนี่ยนะแฟนเก่าของเราคนในอดีตของเรานะคะเขามีความสัมพันธ์กับอื่นๆนะที่เขานอกใจเราที่เขาไม่ซื่อสัตย์กับเรามันเหมือนกับว่าธาตุน้ำคุณให้เวลาเขาแก้ไขมานานมากนะเพราะว่าคุณเคยจมกับสิ่งนั้นไปอ่ะก้าวดาบเข้ามาแต่ยังมีการวิตกกังวลคิดมากนะคะจากอดีตทำให้บางทีนะอารมณ์ของคนธาตุน้ำนะคะจะเป็นคลื่นอ่ะเป็นคลื่นคลื่นใหญ่บ้างคลื่นเล็กบ้างอ่ะทำให้คุณว้าวุ่นสับสนภายในจิตใจนะคะของตัวคุณเองทำให้คุณกลัวนะคะการเริ่มต้นใหม่ทั้งๆที่คุณได้ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ไปแล้วนะแต่คุณอยากให้เขาอ่ะเข้าใจคุณนะคะ ว่าขอคุณใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติมากที่คุณจะหวาดระแวงและกลัวการเริ่มต้นใหม่แต่บอกเลยว่าธาตุน้ำนะคะคุณเปิดโอกาสที่จะเริ่มต้นครั้งใหม่แต่การเปิดใจของคุณนะคะมันยังกึ่งกึ่งกลัวกึ่งกึ่งกล้าอยู่นะ โอเคนะคะส่วนคนธาตุน้ำนะช่วงนี้นะกับความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคะ ให้ระวังเรื่องเก่า นะที่มันเคยเป็นปมในใจเราอะแล้วอยู่ๆเราอาจจะพลั้งเผลอพูดไปนะมันอาจจะทำให้คนที่เราคบอยู่ปัจจุบันนี้นะคะเขาอาจจะคิดนะคะว่าเรานั้นนะคะไม่สามารถที่จะลืมคนรักเก่าได้หรือแฟนเก่าได้หรออะไรประมาณนี้นะมันอาจจะทำให้คุณกับคนที่คุณคบปัจจุบันนั้นนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าใจผิดกันนะคะแล้วก็งอนกันบางทีเรื่องเล็กๆนะคะจุดเล็กๆนะสะสมกันมา นะนานวันนานวันนานวันไอ้ความระแวงของคนธาตุน้ำนั่นแหละนะคะมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเขาน้อยใจคุณนะทำให้เขารู้สึกว่าการที่เขาเดินเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยนะคะเขาทำทุกอย่างเพื่อคุณให้คุณลืมอดีตครั้งเก่าให้หมดเนี่ยเขาบางทีเขาคิดว่าเขาทำไม่ดีพอหรอที่จะไม่สามารถทำให้คุณนั้นลืมอดีตไปได้จะเป็นอดีตอะไรก็ช่างค่ะมีนพิจิกกรกฎให้คุณอยู่กับปัจจุบันก็พอนะธาตุน้ำนะคะกวางมองเห็นนะคะว่าคนคุยคนคบของคุณเนี่ยจะมีการมาเดินทางออกเดทนัดเดทกันนะคะเอ่อบางคู่นะอาจจะเคยมีการเลื่อนเวลากันไปแล้วนะคะ แต่เหมือนกับว่าคนรักของคุณเขาตั้งใจนะคะวางแผนที่จะมาเจอคุณมาเดทคุณมาใกล้ชิดกับคนแล้วช่วงนี้นะคนคุยคนคบของคุณเขาอาจจะ ไม่ค่อยจะมีเวลาให้คุณด้วยเนาะดูท่าแล้วนะคะ เอ่อความใกล้ชิดของเราสองคนมันน้อยลงหรือเปล่านะมีนพิจิกกรกฎนะมันก็เลยทำให้คุณคิดว่าไอ้ช่วงเวลาที่เขาหายหายไปอ่ะนะคะ เขา ไปมีความสัมพันธ์นั้นนอกลู่นอกทางหรือเปล่านะมันอาจจะเป็นเรื่องเก่าที่คุณเคยเจอแล้วคุณก็เอามาคิดนะคะแล้วก็ส่งต่อให้กับคนปัจจุบันที่คุณคบทั้งๆที่เขาอาจจะยังไม่ได้ทำในแบบที่คุณคิดก็ได้มีพิจิกกรกฎคุณอาจจะมโนขึ้นมาเองเพราะอะไรเพราะคุณยังมีปมภายในใจค้างค้างนะคะกับเรื่องเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นกับชีวิตคุณไงคะจะเป็นแบบนี้แต่กวางมองเห็นนะคะว่าคนรักของคุณในช่วงนี้เขาไปโฟกัสในเรื่องของงานนะคะอย่างเช่นเนี่ย เออคนรักของคุณนะคะเนี่ยเห็นไหม The High Priestess เนี่ยเอ่อ The Wheel of Fortune มีไพ่ The Chariot เนี่ยช่วงนี้เขามุ่งมั่นมีการวางแผนนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานด้วยนะในตำแหน่งไพ่ของคนรักช่วงนี้นะคะคนรักเขาอาจจะแบบไม่ได้เติมเต็มนะคะเอ่อ การดูแลเอาใจใส่ take care คุณมากสักเท่าไหร่แต่ความสม่ำเสมอของเขานั้นยังมีให้คุณนะเพียงแค่ว่าเอ่อบางสิ่งบางอย่างนะที่เขาเคยทำให้คุณเขาก็ไม่ทำให้คุณอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะเวลาของเราไม่ตรงกันนะคะเห็นไหมที่จะมาใกล้ชิดกันส่วนใหญ่นะมีพิจิกกรกฎคุณจะสื่อสารนะกับคนรักทางโซเชียลทางวิดีโอคอลอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเจอกันน้อยลงนะคะและนั่นแหละค่ะทำให้มีพิจิกกรกฎนะคะคุณตกตะกอนในเรื่องของความคิดสร้างภาพมโนไปต่างๆนานาว่าเขาจะอย่างนั้นไหมเขาจะทำอะไรลับๆล่อๆปกปิดซ่อนเร้นเราไหมเนี่ยมันมาจากความคิดของคุณทางนั้นเลยค่ะทั้งๆที่คุณอาจจะยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่าเขาเป็นแบบนั้นเห็นไหมแปดดาบเก้าดาบนะแล้วคุณก็เอาความคิดตรงนี้นะคะไปพูดนะกับคนคุยคนคบของคุณปัจจุบันนี้นะคะทำให้เกิดปัญหานะช่วงนี้นะมีพิจิกกรกฎให้ระวังอารมณ์ทางความคิดของเราให้มากๆนะคะระวังจะเป็นไมเกรนนะคุณช่วงนี้คุณจะคิดแต่เรื่องของเขาซะเยอะนะคะ โอเคนะและนี่ก็คือ พลังงาน energy นะคะของชาวมีนพิจิกกรกฎโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีนพิจิกกรกฎนะคะคุณคบกับคนธาตุอะไรนะคะที่เข้ามาเด่นๆนะ ที่เข้ามาเด่นๆนะคะมีชาวธาตุดินเข้ามาค่ะมังกรพฤษภกันนะคะมีชาวราศีกรกฎเข้ามาค่ะมีชาวราศีมีนเข้ามาค่ะก็จะมีประมาณนี้นะแต่จะเป็นธาตุนะคะหรือว่าราศีอะไรก็ได้นะคะสิ่งที่กวางพูดมานี้ทั้งหมดนะคะเป็นธาตุเด่นๆจากหน้าไพ่นะคะที่ขึ้นมาเท่านั้นโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาขยายไพ่กันนะคะ เอ่อขอพลังงานไพ่นะคะให้กับชาวราศีมีนพิจิกกรกฎหน่อยเนาะ The Chariot นะคะ Chariot คือการเดินทางนะคะของคนรัก นะคะ มีการนัดกันแล้วล่ะนะคะอาจจะมีการเลื่อนนัดกันหรือเปล่าคนคุยคนคบปัจจุบันนะก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบความคิดเรามันวนเวียนไปกับอดีตอะในสิ่งที่เราเจอเห็นปะแล้วเรากลัวมากกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยกลัวเราเจอเหตุการณ์เดิมๆในสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นกับเราในอดีตนะคะแล้วบางทีนะคะเราอาจจะพลั้งเผลอนะคะเอาอดีตของเรามาตัดสินคนรักในปัจจุบันอาจจะทำให้คนรักน้อยนะคะหรือว่าน้อยใจคุณได้นะแล้วเรื่องเล็กๆกับจุดน้อยๆมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะประมาณนี้นะเอามาดูไพ่ The Chariot ความห่างไกลเราไม่ค่อยได้เจอกันคู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติทำงานต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะไม่ค่อยได้เดินทางมาเจอกันและนี่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของปัญหาชีวิตคู่เหมือนกันนะบางทีเรามองว่าเอ้ยไกลแค่ไหนคือใกล้ ใช่ไหมปัญหาระยะทางถ้าใจเรารักกันอ่ะประมาณเนี้ยนะอืมถ้าใจเรารักกันจริงๆอ่ะนะมันคงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ลองเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ของความห่างจริงๆเดนะมันจะไม่เป็นในอย่างที่เราคิดเลยมันเป็นปัญหาที่เอาการเหมือนกันนะความห่างเนี่ย เพราะว่าความห่างนะคะการที่นอกสายตากันอ่ะมันทำให้เกิดภาพความคิดอะไรหลายๆอย่างได้และยิ่งมีนพิจิกกรกฎนะคะคุณเพิ่งผ่านความเจ็บช้ำในเรื่องของความรักมาอย่างเงี้ยนะแล้วคุณมีแฟนใหม่คนคบปัจจุบันมันก็ยิ่งทำให้คุณนั้นตกตะกอนในเรื่องของความคิดไปใหญ่ Chariot มาบอกอะไรคะ มีไพ่อัศวินถ้วยเข้ามานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะมีการเดินทางกันเกิดขึ้นนะคะมีไพ่มีไพ่ Death เข้ามาด้วยอ่ะ Death มาบอกอะไรคะมีความเย็นชาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าช่วงนี้คนรักเย็นชากับคุณมากเลยแล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยเข้ามา บทที่เขาจะเงียบไปเขาก็เงียบจริงๆนะเขาดูเหมือนเย็นชากับเราอะหรือว่าช่วงนี้นะคะคุณรู้สึกว่าคนรักส่งข้อความอะไรไปหรือคนคุยของคุณอะเขามักจะเป็นคนที่แบบถามคำตอบคำอะนะคุณรู้สึกว่าเขาเต็มใจที่จะตอบไหมอย่างที่บอกตอนนี้เขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของงานก็ได้นะเพราะเห็นว่าก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่มันอาจจะมีช่วงเวลามีเส้นปะนะคะในความสัมพันธ์ที่ห่างหายไปแต่มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ขาดไงมันแค่ห่างหายไปนะคะก็ยังมีการติดต่อกันอยู่นะคะแต่เพียงแค่การติดต่อนั้นมันอาจจะน้อยลงเดทเนี่ยนะคะหมายถึงความรู้สึกช่วงนี้ที่คุณคิดว่าเขาเย็นชาใส่คุณมันทำให้คุณรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาเงียบไปอะเหมือนความสัมพันธ์มันจะค่อยๆหายไปยังไงก็ไม่รู้นะแต่เขาก็กลับมาตลอดอะค่ะเขาไม่เคยไปไหน โอเคนะคะทีนี้มาดูไพ่แปดถ้วย ช่วงนี้นะคะมันมีบางอย่างที่ขาดหายไปในความสัมพันธ์นะก็คือการเติมเต็มให้กันและกันน่ะเห็นป่ะมันมีช่องว่างในความสัมพันธ์นะแสดงว่าความสัมพันธ์ของมีนพิจิกกรกฎนะคะกับคนคุยคนคบตอนนี้อาจจะมีช่องว่างนะคะขาดหายไปบ้างนะคะแต่ความสัมพันธ์นะคะยังเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันอยู่นะ แปดถ้วยรอการเติมเต็มค่ะรอเวลาของเราที่ เท่ากันนะบางคนก็ ช่วงเวลาไม่ค่อยตรงกันนะคะก็ไม่ค่อยได้ดีลกันนะคุณก็กลัวค่ะกลัวว่าไอ้ความห่างเนี่ยแหละนะคะ มันจะทำให้เขานั้นนะคะสามารถซื่อสัตย์กับคุณได้ไหมเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่คุณกลัวคุณคิด ขอแปดถ้วยค่ะ แปดถ้วยมาบอกไพ่ judgment เข้ามา อาจจะ อีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่เด็กเหรียญเข้ามาคนรักเขาอยากบอกคุณว่าคุณน่ะพยายามอย่าเอาเรื่องเก่ามาตัดสินเขาได้ไหมสิ่งที่คุณเจอมาไม่ว่าจะเป็นอดีตอะไรของคุณนั่นน่ะนะที่ทำให้คุณรู้สึกสูญเสียแล้วตอนนี้การที่มีพิจิกกรกฎนะคะคุณเอาอดีตมาพูดนะคะหรือว่าขุดเอาเรื่องเก่าๆหรือปมฝังใจอะไรของคุณมาพูดนะคะให้เขาฟังอ่ะมันทำให้เขารู้สึกอยากจะหนีกับคุณไปณตรงนั้นเลยอ่ะอันนี้จริงๆนะ ตามที่ไพ่ขึ้นมาน่ะ เห็นปะเขากลัวมากเลย เออคนคุยคนคบของคุณปัจจุบันอ่ะเขากลัวเรื่องอดีต ที่คุณพยายามจะ ขุดออกมานะคะเล่าให้เขาฟังหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอยากบอกคุณว่าวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเก่าของใครก็แล้วแต่นะมีพิจิกกรกฎแต่วันนี้คุณเป็นใหม่สำหรับเขาแล้วคุณก็มีคุณค่าสำหรับเขานะเขาอยากให้คุณนั้นน่ะลืมอดีตไปซะไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปจดจำแล้วไม่ต้องเอาไปเล่าให้เขาฟังเขาไม่อยากรับรู้ค่ะเขาอยากนะคะให้คุณรู้ไว้ว่าปัจจุบันนี้คุณมีเขาเป็นการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์แล้วนะโอเคนะคะ อ่ะทีนี้ แปดดาบของมีนพิจิกกรกฎ เนี่ยเห็นไหมมันมีความกลัวมีอะไรก็ไม่รู้ที่คุณแบบ ไม่กล้ามองความจริงอีกเลยอาจจะเป็นเพราะว่าความห่างตอนนี้คุณไม่กล้าแม้แต่จะไปสืบเขาว่าทำไมเขาถึงทิ้งช่วงห่างออกไปแต่เขายังอยู่ในความสัมพันธ์นะแค่เขาทิ้งช่วงห่างออกไปสมมุติเวลาเนี้ยคุณควรจะคุยกันแต่คุณไม่ได้คุยเขาหายไปเลยนะคะแล้วค่อยแล้วเขาจะกลับมาในเวลาใหม่ประมาณนี้ประมาณ หกโมงเย็นเราจะได้คุยกันแต่เขาโทรมาช่วงประมาณสองทุ่มประมาณนี้แค่นี้คุณก็คิดมากแล้วค่ะมีนพิจิกกรกฎเพราะไม่มีแปดดาบเข้ามาเนี่ยจนคุณไม่กล้ามองความจริงเลยอ่ะหรือคุณไม่กล้าแม้แต่อยากจะสืบด้วยว่าเขาหายไปไหนเพราะคุณกลัวเห็นความจริงแล้วคุณกลัวความเจ็บปวดที่มันจะกลับมาซ้ำเติมคุณอ่ะเห็นปะ โอเคค่ะ มีน้ำอะไรกินแล้วลบความทรงจำให้กับมีนพิจิกกรกฎได้บ้างเลย โอเคค่ะคนฝังใจนะมีนพิจิกกรกฎเป็นคนที่ฝังใจนะคะกับเรื่องความรักแล้วคนธาตุน้ำจะเป็นคนที่เปราะบางมากนะคะใครทำเจ็บคือจำจนตายนะคือแกะไงก็แกะไม่ออกนะคือต้อง เออใช้วิธีนะเจริญสติเจริญสมาธิแล้วภาวนาขั้นสูงสุดนะนะอาจจะสามารถทำให้มีนพิจิกกรกฎนะคะปล่อยวางจากสิ่งเก่าๆได้อะนะ แปดดาบมาบอกอะไรคะ มีนพิจิกกรกฎ มาบอกไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วยคุณเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่แล้ว คุณก็ยังกลัวการเริ่มต้นใหม่อยู่ ดีมีนพิจิกกรกฎคุณตัดสินใจที่จะคบคนคนนี้ไปแล้วนะ ตัดสินใจที่จะเป็นแฟนกันแล้ว คุณก็ยังกลัวนะการเริ่มต้นใหม่อยู่ดี เห็นไหม คุณก็คิดไปต่างๆนานาเจ็ดถ้วยเขาจะเป็นอย่างนั้นไหมเขาจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยนะ แล้วสิ่งที่เราคิดนะคะ เราก็เอาไปพูดเป็นประเด็นกับคนรักนะคะ มันก็จะเป็นปัญหาจุกจิกนะเล็กๆน้อยๆนะที่ในตัวมีนพิจิกกรกฎเขาจะมีอยู่ในตัวเองแล้วเพราะเขาเป็นคนที่กลัวมากเห็นไหมคุณยังกลัวการเริ่มต้นใหม่อยู่เลย แต่คุณก็อยากให้ คนปัจจุบันนี้นะคะเขาเข้าใจคุณนะเข้าใจนะคะ ในสิ่งที่คุณเจอการที่คุณเล่าอดีตให้เขาฟังเนี่ยคุณไม่ได้แบบมีเจตนาที่จะไปซ้ำเติมนะคะ อะไรทำให้เขาเสียความรู้สึกนะคะ หรือว่า สิ่งที่คุณเล่าไปเนี่ยนะคะ คุณไม่ได้มีความรักมากมายอะไรให้กับอดีตมากเท่ากับคนปัจจุบันที่คุณคบเลย แต่เพียงแค่คุณอยากให้เขารับรู้เฉยว่าคุณผ่านอะไรมากว่าคุณจะมาเจอเขาในวันนี้แต่ตัวเขานะคะ อาจจะไม่เข้าใจคุณว่าคุณนั้นจะเอาเรื่องเก่ามาเล่าทำไม เพราะว่าตัวเขานะคะ ทุกครั้งที่เขาได้ฟังเรื่องราวเก่าๆที่เป็นความรักของมีนพิจิกกรกฎคนคนนี้จะเป็นคนที่เจ็บปวดแทนคุณทุกครั้ง ฉะนั้นนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นใหม่แล้วนะมีนพิจิกกรกฎเรื่องเก่าๆอะไรเก่าๆอ่ะเทมันทิ้งไปได้แล้วค่ะ ต่อให้เรายังจำได้นะคะ ถ้าเรานะคะไม่เอาสิ่งนั้นนะคะมาพูดนะใหม่นะกวางมองว่าสักวันมันก็จะเลือนๆหายๆไปเองแหละ ใช่แต่ช่วงนี้มีนพิจิกกรกฎคุณจะตกตะกอนความคิดเยอะ เนี่ย คุณอะเวลาที่คุณพูดอะไรที่เกี่ยวกับความเจ็บปวดให้เขาฟังอะที่ตัวคุณเจ็บอะเขาเจ็บมากกว่าคุณสองเท่าเขาจึงไม่อยากฟังไงคะ ประมาณนี้แหละนะแล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณนั้นนะเอาเขาไปตัดสินกับคนในอดีตคุณเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถแทนที่ใครได้แล้วเขาไม่ได้เป็นเหมือนใครประมาณนี้เขาเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาก็ตั้งใจนะคะที่จะสานความสัมพันธ์กับคุณโดยการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะ ขอไพ่ The High Priestess ตัวเขาค่ะ The High Priestess มาบอกอะไรคะมีนพิจิกกรกฎ มีไพ่สิบถ้วยเขามา เขาเคยวางแผนกัน เป็นครอบครัวคุณนะหรือไม่ก็เข้ามาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิต เนี่ยหกถ้วยเขามาด้วยอ่ะ ใช่เขาอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกับคุณอ่ะ เขาไม่อยากให้คุณนึกถึงเรื่องเก่าเขาไม่ใช่คนเก่าที่ เคยทำคุณเจ็บปวด นะเขาจะทำให้คุณมีความสุขค่ะไอ้ความเจ็บปวดนั้นน่ะมันคือคนในอดีตของคุณแต่คนที่เขากำลังจะสร้างความสุขให้คุณน่ะให้มองคนปัจจุบันนี้โฟกัสให้ความสำคัญที่คนปัจจุบันของคุณนะคะมีนพิจิกกรกฎคุณจะได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันนะคะคุณอาจจะกำลังรอการเดินทางมาของเขานะรอการที่จะมาตกลงนะบางคนนะคนคุยคนคบคนรักปัจจุบันของคุณนะคะมีแอบจะเซอร์ไพรส์นะคะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ๆให้คุณเนี่ยเขามีการวางแผนเป็นเรื่องครอบครัวบางคนอาจจะได้บ้านนะบางคนมีคู่นะที่ฐานะดีนะคุณอาจจะได้รับของขวัญเป็นบ้านก็ได้ค่ะเป็นบ้านเป็นอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆที่เขาคิดจะให้คุณอยู่แล้วอะ ประมาณนี้เลย อ่ะมาดูมีนพิจิกกรกฎยังเป็นเก้าดาบ ช่วงนี้ช่วงนี้เรามีความคิด ตกตะกอนในเรื่องของความคิดบ่อยบางทีคุณอาจจะไปฝันเห็นเขาแบบเนี้ยคุณอาจจะมีความฝันถึงเขานะบางทีก็ฝันไม่ดีบ้างบางทีก็ฝันดีบ้างนะ คุณก็จะเก็บทุกอย่างมาคิดมาเครียดอะค่ะเก้าดาบมาบอกอะไรคะ มีไพ่ราชินีไม้เท้าเข้ามานะคะ ใครเคยแบบเราฝันฝันอยู่ฝันในแง่แบบไม่ดีบ้างอยู่มันก็ฝันเองพอเราฝันตรงนั้นปุ๊บเราก็เอามาพานกับสถานการณ์จริงอะมีนพิจิกกรกฎต้องมีอาการแบบนี้มั้งแหละอย่างเช่นฝันว่าเขานอกใจประมาณนี้คุณก็เอา มันเป็นประเด็นทะเลาะกับเขาเรื่องของความฝันนี่คือความฝันนะมันไม่ใช่ความจริงเนี่ยให้ระวังความคิดนะแล้วเก็บเอาไปฝันนะคะแล้วความฝันนั้นอะไรที่มันไม่ดีอะนะคะน่ะมันจะกลายเป็นอารมณ์ค่ะอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหว่าทำไมในฝันเขาถึงทำแบบนั้นกับเรานะเรื่องใดที่ดีที่ฝันดีคุณก็ดีใจมากๆแต่เรื่องไหนที่คุณฝันไม่ดีมีพิจิกกรกฎคุณมักจะไปลงกับเขาอะ ไม่รู้ทำไมช่วงนี้คุณแบบ ค่อนข้างที่จะแบบยังไงอะ มีแต่เขาอะอยู่ในหัวทั้งนั้นเลยอะแล้วก็มีความกลัวด้วยนะอีกใบสิ แหละเห็นไหมมีไพ่แปดไม้เท้าเข้ามาด้วยอะใช่ค่ะ แล้วคุณก็จะเอาประเด็นนั้นนะคะจากความคิดจากความฝันนะไปทำให้มันเกิดประเด็นทะเลาะกันเนี่ยเห็นไหมมันเป็นไพ่ธาตุไฟขึ้นมานะคะบางทีการที่คุณทะเลาะเบาะแว้งนะคะหนึ่งเลยมาจากอารมณ์ของคุณนะมีนพิจิกกรกฎนะคะสองมาจากความฝันอดีตที่คุณฝังใจแล้วบางทีคุณอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะที่จะ ตัดสินเขาหรืออะไรเงี้ยมันเป็นความกลัวเป็นจิตภายใต้จิตวิญญาณของคุณอะของคนที่มันเคยฝังใจมาแล้วแล้วเราอาจจะเผลอพลั้งพูดไปอะไรแบบไม่ยั้งคิดหรือด้วยอารมณ์ชั่ววูบอะไรก็แล้วแต่จุดตรงนี้แหละมันจะทำให้เกิดประเด็นนะคะความสัมพันธ์นะทำให้ทะเลาะกันได้แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะแบบไม่ได้ทะเลาะอะไรรุนแรงนะมันจะเป็นเรื่องแบบจุกจิกเรื่องงี่เง่าอย่างเงี้ยนะแน่นอนค่ะความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องมีบ้างอะค่ะเรื่องงี่เง่านะแต่ช่วงเนี้ยมีนพิจิกกรกฎอะคุณค่อนข้างที่จะ เยอะกับคนรักของคุณนะคะ อันนี้เราก็ต้องเพลาๆลงนะ แล้วก็ ให้กำลังใจกันดีกว่านะคะ เพราะว่ากวางก็มองเห็นว่า คนรักของคุณนะช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ กับเรื่องงานนะคะ กับเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างบางทีเขามีอารมณ์ค้างคานะจากเรื่องงานเนี้ยแล้วแบบมาเจอเราจุกจิกจุกจิกจิกใส่เขาบางทีเขาอาจจะแบบ โบงแบบระเบิดขึ้นมานะคะ อันนี้นะก็อาจจะทำให้เป็นประเด็นใหญ่ได้ อันนี้เตือนไว้เฉยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ เพียงแค่ว่าอะไรก็ตามที่เรารู้สึกเรากำลังจะ จุกจิกใส่เขานะคะ เป็นเรื่องแบบงี่เง่าเล็กๆน้อยๆอ่ะเอาส่วนตรงนี้นะคะ ไปให้กำลังใจเขาดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้คนรักของคุณเขาทำงานนะคะหนึ่งทำงานหนักนะคะและการงานของเขามันก็เป็นเรื่องอนาคตนะเรื่องของการเป็นคู่ชีวิตเป็นครอบครัวเป็นคู่ครองกันด้วยนะ เอาพลังงานของเรานะคะ ไปชาร์จแบต ให้กับคนรักมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจนะคะ ที่เขานั้นจะต่อสู้ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานดีกว่านะดีกว่าเรานะคะ หาเรื่องหาประเด็นเล็กๆน้อยๆไปทะเลาะกับเขาแบบนี้มันจะไม่ดีนะคะ โอเคก็ฝากไว้นะสำหรับมีนพิจิกกรกฎนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ เราเจอกันใหม่นะใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย